ปะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็ตกลงมาจากหอคอยตกมาที่
กูซิงโก้
บี สอง ทำไมแมปมันแปลกๆ
เออ แบบมันไม่เหมือนเดิมใช่ไหมล่ะครับ
กางร่มยังไงเด้อ
safe zone ไม่มี กดตัวอะไร F ไม่ก็ spacebar อะไรเงี้ย
กดตัว F ใช่ไหม เกือบลืมแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ละ
ไม่ได้เล่นนาน กดตัว F
นั่น
แล้วสร้างบ้านที่ไหน
แถวดีสาม
ดี สาม
วิทใช่
ทำไมเราไม่อยู่กลางแมปไปเราจะได้ไปไหนมาไหนสะดวก
ก็จริงอ่ะก็
อ่ากูวูบแล้ววะ
แลก แลกกับมีคนเยอะ
เออกูวูบแล้ววะไม่มีอาหารเลยสุอาหารศูนย์เปอร์เซ็นต์มาเรื่อยเลย
คือมันหลับไปเลยหรือตาย
หลับหลับ
ตลก
เกมนี้มีหลับด้วยเหรอ
อ่า อืม
ใช่
เซิร์ฟเก่ายังเขาไม่เคยหลับเลยสักครั้งอ่ะ มีแต่ตายอ่ะ
<laughs> ดีละ
มีเหนื่อยเกินด้วยอ่ะ ไม่เคยเนี่ย ท่านแรกนะครับ ทุกคนทำลายบัตรเครดิตทิ้ง เพื่ออะไรวะ
มีเด็กปล้นตังค์
ขั้นต่อไปทุกคนทำการคาบขวาน เมื่อทุกคนได้หัวขวานแล้วต่อจากนั้นให้ทำการ
ครับขวาน
เอาหัวขวานใส่กระเป๋าแล้วหาหินต่อ กดชิปเพื่อการวิ่ง
ออสกินคน
อืมหมู่บ้านคนนะ เหมือนเซิร์ฟนี้ไม่มี register นะ
จริงปะ
อ่า
ว่ารถเขาไม่ได้ส เออ ไม่มีจริง
พูดเลยนะ
ชัวร์เปล่า
ก็ลองดูหาไม่เจอ
เออก็ไม่มี
ต่อไปทุกคนให้หาหินนะครับ แล้วไปไหนต่อ มาที่ บี สอง แล้ว บี หนึ่ง แล้ว
ลองไปหาเครื่องบินบีแถวสนามบิน
เครื่องบินนี้ขับยังไงล่ะ
มี
ลืมละ
เอ่อ ใช้สกรอลเมาส์เร่งเครื่องเบาเครื่อง
อ๋อ สกอร์เมาส์ เออ ใช่ใช่ใช่ ลืมละ
แล้วก็ ดับเบิลยู เอส ดี
เขาจำได้นะ เขาเคยเข้าไปในเครื่องบินหลายครั้งแล้ว แต่เขานั่งอยู่นิ่งๆ เพราะสตาร์ทเครื่องไม่เป็น
ต้องสกรอลเมาส์ขึ้นอ่ะถึงจะตัด
แล้วก็โดน sniper ในนั้นยิงอะ
<laughs> เอาสาร รู้ คิดถึงปั๊มน้ำมันตรงนี้เลยวะ
เออ แถวนี้ แถวนี้มันเรื่องเยอะ
ก่อนเราฟาร์มเหล็กในเมืองร้างเหรอ
เมืองนี้อะฟาร์มเหล็กตรงเนี้ยตรง
ตรงนี้เลย
เออตรงซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวนั้นอะ
เราไปฟาร์มยูเรเนียมดีกว่า
เจ้าวูฟ ยูเรเนียม ได้ เดี๋ยว
ยูเรเนียมเอาไปทำอะไร ยิงก็ไม่ได้
เอาไปคราฟกระสุนไม่เอาไปขาย ที่มีตรงไหน
ทางใต้ดินอะกาลาดใต้ดินอะ
ไม่รู้ว่าจำไปไปไม่เป็น
แล้วเราต้อง safety ไหมเนี่ย
ไปลงไป
เรา safety กันเยอะอย่าง
safety อย่าง
แล้วเราจะยิงกันได้อะ
ยังหากันไม่เจอ ยิงได้
เสียงรถได้ยินแล้วอยู่บนหัวกู
ทางลงไป
อ่า เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เออทะลุบ้านเมืองไปเลยนะ
เอฟ ซี ตามใหญ่เลย
กูกูอยู่ในนี้คนเดียวไม่มีใคร ไม่ต้องกลัว
เฮ้ย หูฮักคิม เฮ้ยเสียงมา
ลงมา ลงมาอยู่หน้ามึง
ไอ้คิมแม่งแต่งตัวเต็ม
เอ้ยใครอะ
เขาเองเขาเอง
บ่าววี โกโก้นะ
เขาเองเขาเอง
พี่
วะ ไป
ไปไหนดิไปหาโกโก้
ตามมาตามมา
เชื่อเหรอ
ไฮ อะไร
ใช่เขาเหรอ
สวัสดี ไม่ใช่นะ
ยิงทิ้งเลยยิงทิ้งเลย
ได้ได้เดี๋ยวยิงทิ้งให้
มันตัวปลอม เขาก็เจอใครเหมือนกันนะไม่รู้อ่ะมันวิ่งตัดหน้าไปแล้ว
อ้าว ช่วยเพื่อนด้วย
ไม่ใช่แน่เลยใส่หมวกหรือเปล่า
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะก็ <laughs>
ไม่มีใครใส่หมวก
เอ้า เพิ่งฉี่ไปแล้วแท้ เย้แม็กอะ
Don't fighting Don't fighting
อ๋อมึงซ่อม เอ เค เอ็ม ให้นะ เย้มีแม็กด้วย
Don't fighting Don't fighting
พิมพ์
Don't fighting Don't fighting Don't shoot Don't shoot
ชูด
ขยับเข้าใหม่ได้ไหม
Stop Stop
ได้แล้ว
Shoot Don't stop.
อืมดอนสปอป ได้ปะ ได้
ได้
อย่างนี้ได้ป่าวะได้
แต่
โอ้ยกูโดนไอคิว
เซิร์ฟนี้เพิ่ม fame point ง่ายนะ
ใช่ fame point ขึ้นไวมาก
ขึ้นไวมากเลยอะ
เทียบกับเซิร์ฟที่แล้วนี่คือแบบเซิร์ฟไหม ขึ้นเร็วกว่าร้อยล้านเท่าอ่ะ
เขาวิ่งไปวิ่งมาก็ได้ fame point ห้าแล้วอะงงมาก
โอ้ย
อืม
อันนี้นี่ตายแล้วได้อะไรอะได้อันนั้นป่ะ
ร้อยห้า ได้แหละ
ตายแล้วไม่เสีย fame point ไหม
ไม่เสียเลยเสียตังค์ใน Discord
อ๋อ
เสียตังค์ใน Discord
ก็เสียนะ ไม่เสียหรอกเออตาย
เสียร้อยหนึ่ง
โอ้จิ๊บจอย
จอย
หาใหม่ก็ได้ร้อยเดียวเอง
ตังค์ใน Discord ไม่ใช่ตังค์ในเกม
แล้วเรามีเท่าไหร่
มีเปิดมามีแค่ห้าพันถ้าอยากได้ต้องออนนานๆไม่ก็ฆ่าคน
คือต้องฆ่าคนเหรอแล้วถ้าโดนฆ่าบ่อยๆเงินติดลบเป็นไง
อืม เสีย ก็ศูนย์ไง
ลบ
ศูนย์อ่ะไม่มีติดลบอ่ะ
ก็ต้องขอแอดดูอยากได้ก็เอา
อ๋อแลกของ
วันอินเฟคชั่นอ่ะ ยา
เออยาไม่นะ
มีอาหารไหม
มีให้ อ่ะกูวางศูนย์หมดละ
ได้เม็ดเดียวเองเหรอ
อีกเม็ดเอาสองเม็ดเลยเหรอเอาไป
ไปไป
ไม่กูไม่รู้นะใช้กี่เม็ด
ถึงเขตสนามบินแต่ไม่มีธนูเลย ยังไม่คราฟเลยอะ
เอาวะ อันตรายมาก
ไม่นะ ไปมือเปล่าก็ตายแน่เลยอะ ไม่รอดแน่ คราฟธนูก่อนดีกว่าจะตาย
อืมเรียบร้อยกินละเอามันไป โยนไพ่วันมา
ไม่น่าเข็ม
เดี๋ยวถอดล้อถอดล้อก่อนพาแจ็คมาถอดล้อไอ้หานี่ก่อน
ทอดบอร์ดได้ปะ
มันมีโอกาสเจอมันมีโอกาสเจอรถที่มีเครื่องนั่นแหละแต่ว่าแบบ เจอน้อยอะ
หายาก
แล้วคาแจ็คกูอยู่ไหนอะ
อยู่แจ็คหมา แจ็คหมาเป็นนักศึกษาหก เออชั้นมหกโรงเรียนบ้านหนองหนองหนองแจ็คหมา อยู่กับคิมมินอน
อ่ะ
คิมเอาปืนไอเคปะ
ไม่ใช้ ไก่
มึงใช้ปืนอะไรอยู่ตอนนี้
ปืนพกไม่ใช่เอเคไม่คิดจะแตะ
ทำไม
เสนียด
อะกะ ความส่งมันตัวเองคนโลกสวย
อืม มีล้ออยู่อันเดียว
ไปไหน ไปไหนต่อหาโกโก้
ไปบ้านนะอ่ะโอ้
โกโก้อยู่ตรง บี สอง
เดี๋ยววันมาเอาล้อเอาเบาะใส่
มารับหน่อย
ก็อยู่สนามบิน บี สองเหรอ
เอาเบาะใส่ไม่ได้แล้ววอนมันเต็มอ่ะมีกล่องไหม
สนามบิน
เอาแค่เบาะคนขับก็ได้
เขาบอกคนขับอย่างเดียวพอ สนามบินเหรอ ไม่ไปรับโกโก้กัน
เอาล้อ ล้อค่อยซื้อเอาไป
คิมินอน
มาแล้วสนามบิน
มีเครื่องบินเปล่า
วิ่งอยู่ ยังไม่ถึงโรงที เกมนี้ก็ยังวิ่งช้าเหมือนเดิม
อืม
เจนโคเซนโคสา
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยสปอนหินแล้ว มองไม่เห็นหินเลย
อืม ก้อนหิน
เซิร์ฟใหม่แต่ก็ยังมืดเหมือนเดิม Survival Tip ขอบคุณมากที่สอน
ไม่โหลดแต่ชนแต่ว่าเลือดไม่ลด
อืมทะลุไปเลยเว้ยละ
ห้าสิบหก fame point แล้ว เพิ่มไวกว่าเซิร์ฟเก่าร้อยเท่า พันเท่าแล้ว
อืม
ขึ้นไวมาก
เซิร์ฟเก่ากว่าจะได้ห้าสิบ
ถ้าสอง
fame point นี่เล่นกี่วันไม่รู้
นี่เห็นไหมเราต้องเป้าหมายเราคือตีที่ห้าเลยวัดมึงเห็นนะ หมาแก่อันตรายอ่ะ
อะไร อะไรนะคิม
หมาแก่อันตรายไม่เจอหรอก
สควอตเหรอ
อืม
เห็นละ ทางนี้ไม่ทางตันนี่หว่า อยู่เวอร์คิมมินัน
มาแล้วเข้ามาสนามบินละ โรงแรกไม่มีเครื่องบิน
ที่สอง
กำลังวิ่งอยู่ หากระเป๋าก่อนเดี๋ยวตาย สนามบินของเยอะดีนะ เออ มาแจกของดีอะ เซิร์ฟเก่าไม่ค่อยแจกเลย
ไอ้คนมันเยอะกว่าเดิม
สวย
เลดดับของดีกว่า
ได้กางเกงด้วย ว้าว ใส่เลยเพิ่มความเนียน เออ แจกของเยอะดีนะ เออ เยอะว่ะ เออ หาของง่ายดีอะ ทุกอันมีหมดเลยอะ
<laughs>
มีของทุกกล่องเลยอะ
แน่นอน
แฮกเกอร์เปล่า
เขาดีจริง
เอ้ย มันเกินไปแล้วอะ night vision ยังแจกเลยอะ
อืม
อืม
ไม่ต้องหาเลยอะ มีแจก เจ้า
อืมไม่ต้องหามีแจก
เออ จริงอะ เฮ้ย ได้ได้ปืนแล้วอะ
อืม
ยังไม่ทันทำอะไรเลย มีปืนแล้ว ใส่กระสุนเลย เช็ค ammo
ไม่เสียงรถอ๋อ
แล้วคิมรู้ยังว่าเขตฟ้าฟ้าตรงสนามบินคืออะไร
ไม่รู้
ระหว่างนี้หาได้ปะ
เออเออ
เออขับรถ You were criminal
โอเคได้ปืนพกแล้ว หุ้ย เขาแจกปืนง่ายมากเลย night vision ได้แล้วเนี่ย
คน ของเขาดีอะซะมิ
ของแจกเยอะมากเลยเราจะไม่ตาบอดอีกต่อไป อ๋อคือเขาเน้นคิวไม่เน้นอะไรเลยแจกให้เลยดีเว้ย
ตาบอดว่าสั่น
เหมาะสำหรับพวกตาบอดอย่างเขาอ่ะ
มี surprise box ด้วยหนึ่งหมื่น
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ยมีระเบิดด้วย สวยเอาระเบิดมา
เดี๋ยว
Surprise box สามพันอ่ะ surprise box
ว้าวแสงเก๋
พันห้า
คืออะไรอะ
ไม่รู้ surprise box หนึ่งหมื่น
ใช่เราต้องเก็บ night vision เอาไว้ สวยสวย อีแจกของเยอะเกินอ่ะ
You were criminal
นี่ใส่หมวก เอา night vision คืนมา night vision Military Google ใน night vision
อืมมี คนชื่อมหาหิงด้วย
night vision ไปไหน อ๋อนี่ไง
เท่ๆว่ะ
โอเคเราไปหาเครื่องบินดีกว่า
อ๋อมันคืออีเวนต์ไว้วันที่จัดอีเวนต์
เฮ้ยมีเครื่องบินมีเครื่องบินทำไงต่อ
อ๋อ
ขึ้นดิ
ขึ้นเลยเหรอ
เครื่องบิน ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราขับไป
เขาเสียว่ามีคนดักยิงอ่ะ
ไม่มีหรอก
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ ช่วยด้วย
งั้นเดี๋ยวเราขับไปตรงบ้านเลยก็ได้นะ
อืมขับไปบ้านเลย ไม่กลัวขับเครื่องบินวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยซอมบี้ซอมบี้
ส่วน
fame point คือสองพันสองแล้ววัน
เข้ามาวันแรกแบบ สี่สิบสาม ไม่บอกเดี๋ยวก็รู้ ที่สคอร์
เนี่ยอีเวนต์อีเวนต์อยู่ที่ ค่าค่าได้สามร้อย coin อะ
ฆ่าคนหนึ่งคน
ที่ในอีเวนต์อะ
อ๋อในอีเวนต์
แต่ถ้าธรรมดาได้ร้อยหนึ่งตายสี่ร้อย
ว้าว อีเวนต์นี่คือมันแต่ละมันจะจัดแต่ละเขตแล้วเหรอ
ไม่ไม่แค่ตรงเอฟอะมัน Warzone เทิร์ฟเก่า
ตายแล้ว ขับเครื่องบินไม่เป็นตายแล้วอะ
ไอ้ตรงสิ
อ่า
ใช่เหรอ ฟ้าเหรอ
เครื่องบินบอมไปแล้วอะ
<laughs> ฮ่า แล้วเราตอนนี้มีชีวิตรอดนะ
เฮ้ยไม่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 เครื่องไอ เครื่องบินเนี่ยมัน เขากดเพิ่มความเร็วใช่ไหมอยู่ๆมันเร่งเครื่องแล้วชนเลยอะ
<laughs> ต้องค่อยๆอะดิ
เฮ้ยมันไวมากเลยอะ
ใช่แบบมันเรื่องทีเดียวบึ้ดไปเลยอะ
เซิร์ฟเก่ามันยังช้าอยู่อะ
ให้ให้ไปรับไหม
อืม
เอาตายแล้วอะ
ฟ้าเรา
เอาตายแล้วไป
นั่นเดี๋ยวเติมน้ำมันตรงนี้เหรอ
เอาตายแล้ว
เหรอ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ตายแล้วมัน
ตายแล้ว
ไม่ต้องลงรถนะเดี๋ยวลง เดี๋ยวรู้ว่าน้ำมันส่วนนี้แพงว่ะ
มารับหน่อย
อยู่ตรงไหนอะโอ้ยน้ำมันถูกมาก
เท่าไหร่
มารับหน่อยบีสาม
ครึ่งถังสามร้อยหกสิบบาท
อ้าวเท่าเดิมบอลเท่ากัน
เท่ากันเหรอ
มารับหน่อย บี สาม
อยู่ตรงไหน
อยู่ บี สาม
ตรงไหน